สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 29 เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่38พี่น้องคะมือนี้โค้งสุดท้ายนะคะ ปู่38เล่าสิมักตัวใดเล่าสิเน้นสิย้ำตัวใดเป็นพิเศษนะคะพ่อแม่พี่น้องมาติดตาม รับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
นี่
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
<laughs> ค่ะ
ตัวเก่าน่ะ2772เนี่ย <laughs> หลังหมดนี้นี่หรอก
2772ป่ะค่ะปู่
นั่นแหละ เลขบนกับ83
เลขบน83
แม่นอันนี้3ดอกหน่วย
ค่ะปู่
เขาเจ็ดหลายๆเลขล่างกับหา
ค่ะ
2 2กับ7เข้ากันหลายเลย
2กับ7มันป่ะค่ะปู่
เลขล่าง2กับ7
ค่ะ
นี่เลขบน8ใช่3ตัวนี้
โอ้8ใส่3ค่ะปู่
0 5ก้อนนี้ได้0นี่6นี่0
ค่ะ ค่ะปู่
<laughs> มันถือ83 38 83เนี่ย8นี่3
หนีบ่พ้นตัวนี้แล้วมันบ่ปู่
บ่มันไม่ได้
ค่ะ
นี่5ก้อน0นี่ตัวนี้6ตัวนี้0ตัวนี้6
ค่ะ ค่ะปู่
ตัวนี้6ตัวนี้9
ค่ะ
<laughs> บ่เว้นนี้หรอกนี่
บ่หนี้เลยมาค่ะปู่นี่
บ่ นี่
ค่ะ
8ตัวนี้ 3ตัวนี้0ตัวนี้6ตัวนี้6ตัวนี้ 9 <laughs> วันนี้83 38นั่นแหละมีสักคือเก่า
ค่ะ ค่ะปู่ บ่หนีเนาะปู่เนาะ เอาให้คักๆเลย
183 083ปุ่มมันจะ
ปู่มั่นใจ183กับ083สำหรับตัวเลข3ตัวนะคะปู่เนาะ
ตัวร่องก็93เท่านั้น
น้อง93
เท่านั้นแหละเท่านั้น
ค่ะปู่
93 83มีสองคู่เท่านี้เรียกบน
93นี่ก็มาแห้งบ่ค่ะปู่
มัก83เดี๋ยวแห้ง <laughs> มันตัวนี้มัน8เด้
โอ้ ค่ะ ค่ะปู่
ตัวนี้8
ค่ะ
ตัวนี้3หากวนตัวนี้0ตัวนี้6นะ
ค่ะปู่
ตัวนี้6ตัวนี้9นะ
ค่ะ โอ้ปู่ก็เลยมั่นใจ 3 สำหรับหน่วยบน
นั่นแหละนี่ เด้อนี่เด้อ
ค่ะปู่
ใส่ตัวนี้
ค่ะ สุปัดแล้วบ่ติปู่ ค่ะ
มันชนคนละกันคนละตัว
ค่ะปู่
นี่ก็เจ็ดนี่เรียกรัง
ค่ะ
เงี้ยนี่ถือตลอดด้วยกัน
ค่ะปู่
<laughs> มาเจ็ดตัวนี้ตัวนี้มาเจ็ด ตัวนี้หนึ่งหากวนก็เข้ากันหนึ่ง
ค่ะ
บันเจ็ดตัวนี้ เรียกรัง
ค่ะ
วันนี้มาพ้นไปนี่หรอก7227นี่หรอก
ค่ะปู่
คือเก่าน่ะเลขอันอีไสยภูมิมันจะค่อย73กับ53เด้อมีสองคู่
ชัยภูมิใดครับปู่
คนแล้ว ลูกสาวอีไสยภูมิ
53กับ 73บ่ครับปู่
แม่นแหละ
โอ้เพิ่นงวดมื้อนึงเพิ่นถือบ่ครับปู่
มันถือกันแหละเนาะ
ติ
อีนี่ก็ถือคือกันคือว่า
คือถือดีคือกันบ่ครับปู่
ถือดีคือกัน มันให้สองคู่เท่านั้นแหละ73 83โอ้ 73
73 กับ53ติปู่
มีเท่านั้น
โอ้อันนี้ก็ลูกสาวปู่แม่นบ่คะเนี่ย
ลูกสาว
เออค่ะปู่
อี ไก่ที่เมื่อออกมามันจำคัญมาอีสุดท้ายอีหาว่าหั่น
โอ้ โอ้ค่ะปู่
นั่นมันคือ
มาเด้อ
ผู้มั่นใจล่างแล้วแห้ง72 27
ค่ะปู่
โอ้
ค่ะ
บนก็มั่นใจคือกันละ83 ตัวเดียวกดรถ
อืม จ้ะ
มั่นใจ
เอาอันผู้ที่อยู่ชัยภูมิเพิ่นได้ตัวใดนะคะปู่
นี่53 5 5 7 3ตัวเดียวนี่แหละมันยังให้ซับบอกมันบ่า
บ่ เอ้า
5 7 3คู่เดียวเท่านี้
เพิ่ นเฮ็ดเองบ่คะปู่หรือว่าไง
มันเฮ็ดเองแหละเฮ็ดเองเลย
ติ573บ่คะปู่
5 7 3เท่านี้
โอ้ของปู่นี่538ของเพิ่นนี่
5 8 3ปูให้เอาปูเอา3ลักน้อยละ5
573บ่คะปู่
8 3เนี่ย
อืมของเพิ่น 573กับอีหยังอีกก่อนครับปู่คุณ
ซับเอา มีเท่านี้แหละมันซับเอากับ 5 3 5 3เท่านี้มันซับเอา
ตัวเดียวนี่บ่คะ อืม
มันเท่านี้แหละของมัน
573บ่ติอันนี้ของลูก
ก็ 5 3เท่านี้สองตัวเท่านี้
โอ้สองตัวตัวนี้เอ้ามันมาตรงกับของปู่เนาะค่ะเนาะปู่เนาะ
ก็ยังว่าห้าก้อนก็ตรงอยู่
อืม เฮาก้อนกระตรงมันบ่ค่ะปู่
นั่นเดียว ยังอีสุดท้ายหมู่น่ะท่านมาอยู่หลาน
เออค่ะ573
พวกมันใจซ้ำแล้วลักหน่วย
โอ้ปู่มันใจสามหลักหน่วย
โอ้ว่ามันคักอยู่
ค่ะ อ่ะนี่ของเลขลูกสาวปู่
ว่านสิล้านเปอร์เซ็นต์อีกคนเดียว
ตัวใดล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะปู่
สามลักหน่วยเนี่ย บน
สามหลักหน่วยบนล้านเปอร์เซ็นต์ปู่ว่า
นั่นเนี่ย
ค่ะ
เรียกล่างกัน2772นี่คือกันล้านเปอร์เซ็นต์คือกัน
อืมล้านเปอร์เซ็นต์คือกันเนาะค่ะปู่เนาะ
นั่นเนี่ย บุติด2กับ7นี่เมื่อวานแล้วชาติแล้วคนที่ถือคน
บ่ได้กินว่าติปู่
บ่ เลขล่าง
ค่ะ
ติด2
ค่ะ
ติด2กับ7กับ2
อืม
มันถือดีไหมสูตรนี่มั่วนี่ก็ได้
ค่ะ
ไม่เท่านั้น
เอาลูกสาวปู่นี่เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นบ่ได้มาเอาตัวเลขนำปู่แม่นบ่คะ
บ่แล้วอยู่ชัยภูมิพุ่น
ติ อ้าวเพิ่นคือได้ เพิ่นคือเฮ็ดสูตรเลขเป็นนะคะปู่
โอ้ย เก่งคืออย่างนี้
เก่งคือหยังนี่บ่คะปู่
ยังคักแล้วอีนั่น
โอ้ได้เลือดปู่แห้งนี่เนาะปู่
อีเวียบ้านนี่คือกันถือเก่งคือกัน
โอ้
มันเบิดทุกคนละอีหลาน อยู่อีมันให้ตัวหามาหันแห่งนี้แห่งคักอีนี่ก็เลย
แห้งคักว่าติปู่
ยังบ่บอกว่าก่อนซื่อดิ
อืม
มาบอกก่อน
เพิ่นสิให้ตอนใกล้เลขออกมื้อวันที่ 31หนูติปู่
ซ้ำนี่ซ้ำนี้มาแล้วซ้ำนี้มาแล้วนี่
ซ้ำนี้มาเลยบ่ติคะ
ซ้ำนี้มา ซ้ำนี้มาแล้ว
เออ573มันนี่ ลูกสาวปู่แต่ว่าของปู่นี่ก็คือกันเลยเลขแบบเดียวกัน
สามแน่นอนได้สามถาด
ค่ะสามท้าย
83ครับปูมักครับ83เลย
ค่ะปู่
หลักร้อยนี่0 0กับ1นี่ปูมักเลย
ค่ะปู่
0กับ1
จ้ะ
ปูมัก1คือเก่า
ค่ะ
183เนี่ย
จ้ะปู่
5นี่ก็ มีคือกันนะแต่ว่าแห่งบ่มักตอนทอ1 1มันหลายกว่า1กับ 0
ห้า ห้านี่ปู่บ่มักซ้อนหนึ่งบ่ครับปู่
บ่183นี่ปูมัก
183กับ083เนาะครับปู่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละปูมักปูมักไม่ใช่
จ้ะปู่
นี่ตัวนี้8แน่นอนเลย
ค่ะ
แน่นอน8
ค่ะปู่8แน่นอนเลย อันนี้หลักสิบ 10บน
หลายสุดมันหลายเพียงเดียวเขา8นี่ก็ได้
ค่ะปู่
หลักที่บน บางก็06เนี่ยบาง
ค่ะ
ตรงกัน06บัดนี้ มันเบี่ยงจังหน่อย83 73จังซี่
โอ้ค่ะปู่
06 ตัวว่า
จ้ะ
มันสิออกตรงกันรถว่าให้06ตรงกันเลย
ค่ะ
มัน83 73ไปเนี่ย
ค่ะปู่
เรียกผู้ว่า แต่ว่าผู้เขาเฮือนมา73 73
73ปู่การ
เอาอยู่ปูเอาอยู่
หลายใบไปครับปู่
73
จักใบแล้วปู่ค่ะ
ปูเอาแต่7227นี่แหละเลขล่าง
บ่คะ
ปูมั่นใจแห้งกว่าหมู่
7227นะคะ
ล่าง
ปู่เรามั่นใจลาง แห้งกลมมูว่าสั่นปู่ว่า อ๋อแต่ว่าเลขวิ่งตัวเดียวพี่กับเป็นมือวันที่31ปุ่นเนาะปู่เนาะประมาณช่วงนี้ล่ะ
นั่น แหละ
บ่าย 3 โมงนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
นั่นแหละ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิมาตามมาอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับ เลขวิ่งของลูกสาวปู่โอ้ยลูกสาวปู่มีแต่ผู้คักๆเนาะปู่ค่ะ มีแต่ผู้คักๆไหม เฮ็ดสูตรเลขก็เป็น อันผู้อยู่ชัยภูมินี่เพิ่นถูกทุกงวดบ่ค่ะปู่
ถือแล้วมันถือบางมันก็ถือแล้วฮะ
โอ้เพิ่นก็เฮ็ดเองนี่
มันเฮ็ดอะไรมันก็ถือคู่งวดถือคู่งวดเองก็ได้
เอ้าอัน เลขเพิ่นได้ตัวเดียวจังซี่ทุกงวดบ่ค่ะปู่
มันได้เท่านั้นแหละบางก็มีเท่านั้นแหละ
มั่งนึงเพิ่นได้ตัวใดนะคะปู่
มันได้ เอาก็ยังว่ามันตัวมันออกมันเป็นเลนล่างว่ามันเป็นบนล่างของมัน
โอ้เป็นบนล่าง
มันก็ถือ15เนี่ย
โอ้ถึง15
ถือ15
ค่ะปู่
จะว่าปูน มันเขาเรียกบนปู ว่าที่ว่าเลขของมัน53 833ดักหน่วย บ่มี2กับ7คือปูเด้ มันก็
ค่ะปู่
ถือเป็นเลขบนแล้วของมันหั่น
ค่ะ
มันเขาเรียกปูเด้ มันจะเป็นบนของมันบัดหน่วย
ค่ะ
นี่เท่านั้นแหละเขาบ่หลายคู่จะเทียบกับเขาเฮ็ดอยู่
ตัวเต้นนะปู่เนาะโอ้เน้นๆจังซี่ล่ะ ค่ะปู่นะ มื้อนี้ก็ได้แล้วมาถามข่าวถามข่าวแล้วปู่ใกล้สิออกแล้วเนาะอยู่บ่ติดทีดิอันนู้นนี่เริ่มฮ้อนๆเพราะว่าอยากหาให้ FC เนี่ยมันใกล้มือแล้วได้จอจันเข้ามาแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
โอ้ แม่นไปสิมักวิ่งมักแล่น
วิ่งตัวไหนคะ
สามโดดเด้อบนเด้อบนสาม
วิ่งบน3เนาะค่ะปู่
โอ้ สามแน่นอน
วิ่งบน3เด้อค่ะพ่อพี่น้องแน่นอนเลยว่าซั่นปู่ว่า
ลักมวยอีกซ้ำเนี่ย
ค่ะ
ล่างนี่2กับ7มักซ้ำกันเด้อปู่ลักทิพย์ลักหน่วย
ค่ะ
กับเอา7227เท่านั้น
โอ้
มักซ้ำกันเด้อ
ปูมักสำนีนะขาล่าง
นี่เท่านี้เด้อ
7227ปูแล้วบอกบนวิ่ง3มาสั่นพี่น้อง เอานำตัวเฮา <laughs> ต้องขับปูละ <laughs> ขอบคุณค่ะปู
ใส่ รถ83ตัวนักรถ
นั่งมาค่ะ83
83บนยังเดียวเลย
จ้ะจ้ะปูค่ะ
ออกน้ำปูของปูเนี่ย83
<laughs> ค่ะปูขอบคุณนะคะปูกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร นั่นแหละนี่ส่วนนั้น
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากปู่38นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเมื่อนี้นะคะ ปู่เรา เน้นสุดๆคือ8338นะคะสำหรับตัวเลขบนนะคะล่างเนี่ยปู่เราเน้น7227นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อ บนวิ่งหลัก3นะคะ3อยู่หลักหน่วยนะคะบัดนี้เลขลูกสาวปูที่เพิ่นอยู่ทางชัยภูมินะคะโอ้ยลูกสาวปูนี่มีแต่ผู้เก่งๆพี่น้องเฮ็ดคำนวณเลขนี่เขาทุกงวดตลอดผู้นี้เพิ่นกับเขาตลอดคือกันนะคะสำหรับลูกสาวปูผู้นี้เพิ่นอยู่ชัยภูมิงวดวันนึงเพิ่นถือ15โตเดียวเลยนะคะ งวดนี้เพิ่นได้มา573นะคะพ่อแม่พี่น้องเด้อมันก็ตรงกันเข้ากันกับของปูพอดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง573เม็ดเดียวนะคะเลขลูกสาวปูนะคะแต่ว่าเลขวิ่งตัวเดียวนะคะเลขวิ่งตัวเดียวงวดวันหนึ่งเข้า5งวดนี้บ่ทันได้มาพี่น้องสิมามื้อวันที่31ช่วงบ่ายๆนะคะก็สิมาตามให้พ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะเนาะเอาอย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะจากปู่38นะคะขอบบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะจากปู่38ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางตัวเลขจากปู่38นะคะตัวเลขก็มีเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ